สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าชมจะมานำเสนอ ผัก อีตู่ค่ะ ผักอีตู่เป็นผัก ทั่วๆไปอะค่ะ ที่เขานำมาใส่แกงป่า แกงเห็ด แกงป่า แกงเห็ด แกงผัก แกงทั่วๆไปนะคะ แต่ว่า คนแต่ละภาคเราเรียกไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าป้าชมจะบอกว่าผักอีตู่ บางที คนเราก็ จะงงค่ะ ว่าผักอะไรเนาะผักอีตู่อะค่ะ แต่ถ้าเราบอกว่า ใบแมงลัก อย่างเงี้ยค่ะ คนเราจะรู้จักอ๋อ คนกรุงเทพจะรู้จักค่ะ เพราะว่า เราเรียกไม่เหมือนกันนะคะ คนอีสานคนภูไทยค่ะ แถบกาฬสินธุ์แถบสกลนครค่ะ เขาจะเรียกว่า ผักอีตู่ค่ะ แต่ว่าคนกรุงเทพคนในเมืองเขาจะเรียกว่า ใบแมงลักค่ะ สามารถนำมาใส่แกงป่าแกงเห็ดแกงผักแกงทั่วๆไปค่ะ ใส่แล้วจะมีกลิ่นหอมอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะแต่ที่ ต้นที่ป้าชมจะ ถ่ายให้ดูนะคะ คือว่ามันแก่แล้วค่ะ คือปลูกนานแล้วค่ะผักอีตู่หรือผักแมงลักใบแมงลักนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วยแชร์ให้ป้าชมนะคะ ขอบคุณค่ะ